ครับวันนี้พาเดินทางไปที่ยอดเขา Shinhotaka นะครับ ซึ่งเป็นภูเขาที่ สูงอันดับที่สอง ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ รองจากฟูจินะครับ Shinhotaka นี่อยู่เมืองโอคุฮิดะนะครับ เมืองนี้มีชื่อเสียงมากๆคือออนเซ็นนะครับ น้ำแร่จากธรรมชาติที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ของ ประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะ ถ้าใครไปที่นี่ก็ต้อง ไปแช่น้ำแร่นะครับ น้ำแร่หรือออนเซ็นนะครับ ที่ที่เมืองนี้แหละครับโอคุอิดะนะครับ ธรรมชาติสวยมากๆ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น กระเช้าไฟฟ้านะครับรถขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ย ทั้งหมดระยะทางประมาณ สองพัน กว่าเมตรนะครับ เป็นสองช่วงนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศ ของภูเขานะครับ ยอดเขาที่ได้ชื่อว่าสูงอันดับที่สองของประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ผมไปตอนหน้าร้อนนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย ตรงนี้ก็มองอะไรไม่เห็นเลย นะครับ ข้อดีของไปตอนตอนหน้าร้อนก็ไม่ได้ ไม่ได้ร้อนมากนะ คือมันเป็นอากาศแบบเย็นสบาย แต่ว่าถ้าคนชอบถ่ายภาพเนี่ยอันนี้มันเห็นชัดนะครับ แต่ว่าถ้าไปฤดูหนาวเนี่ย ผมเคยไปอยู่ช่วงมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ เป็นการเดินทางครั้งที่สองนะที่ผมไปที่นี่นะครับ เออประทับใจครับสำหรับประเทศญี่ปุ่นที่ผมย้ำนะ มีหลายที่ที่เชิญชวนกันนะครับนะทุกท่านถ้า มีเวลามีโอกาสการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเหมาะมากนะครับ แล้วก็ทุกครั้งนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมไปมาหลายที่ถ้าดูใน YouTube ผมลงไว้เยอะนะครับ แต่ไม่ไม่ได้อธิบายลักษณะนี้นะ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะพยายามที่จะอธิบายตามที่หลายท่านถามผมมานะครับ มีแต่เสียงเพลงเสียงเพลง แต่ผมก็พยายามที่มันเขียนเป็นเป็นการบรรยายนะครับ เขียนใต้คลิปใต้วิดีโอไว้ แต่ว่าวันนี้นะครับก็จะพูดแบบสดๆให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าที่ยอดเขา Shinhotaka นะครับ เมืองโอคุอิดะนี่สุดยอด นะครับของการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ยอดเขาสูงๆที่นี่หลายที่เขามีรถกระเช้าไฟฟ้า นะครับ อยากให้เห็นประเทศไทยเป็นแบบนี้หลายๆที่เนาะนะครับ แค่ภูกระดึงอย่างเดียวก็ทะเลาะกันไม่เลิกนะครับ อย่าลืมนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ สุดยอดของการท่องเที่ยวมากที่สุดแล้วนะครับ